อ่าสวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับสรุปตลาดนะครับ ประจำ วันที่ สิบเจ็ด นะครับ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณบ่ายสองเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าสัปดาห์ที่แล้วมันมีประเด็นอะไรน่าสนใจกันบ้างนะครับ อ่า อย่างเรื่องแรกเนี่ยเอ่อสิ่งที่น่าสนใจก็คืออ่าผมอนุญาตเปิด Economic Calendar ขึ้นมานิดนึงเนาะ อ่าจะเห็นว่าสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมีการประกาศอัตราดอกเบี้ยของนิวซีแลนด์นะครับ ก็ออกมา นิวซีแลนด์ลด อัตราดอกเบี้ยลงนะครับ ศูนย์จุดสองห้า นะครับ ตอนนี้ล่าสุดอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ ห้าจุดสองห้า นะครับ แต่ว่าประเด็นที่สำคัญที่ผมให้ ความสนใจนะก็คือเรื่อง ตัวอัตราเงินเฟ้อของสหรัฐอเมริกาครับ ล่าสุดประกาศออกมาเนี่ยลดลงนะครับ ลดลงมาอยู่ที่ระดับ สองจุดเก้า นะ จากคาดการตลาดเนี่ยน่าจะเท่ากับครั้งก่อนนะครับ แต่ว่าตัว Core ซี พี ไอ อะไรต่างๆเนี่ยการใช้จ่าย ภาคสินค้าอะไรต่างๆเนี่ยมันดันปรับตัวเพิ่มขึ้นเนาะจะเห็นว่าวันที่ประกาศตัวเลข ซี พี ไอ นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าแต่ละท่านเนี่ยได้ ดูกันหรือเปล่า วันที่ประกาศตัวเลข ซี พี ไอ เนี่ย น่าจะเป็นช่วงนี้นะครับ ตัว Dollar Index เนี่ยมันมันได้มีแรงซื้อกลับตัวขึ้นมานะครับ วันนั้นณวันนั้นพอดีนะ ก็วันพุธส่วนในแท่งนี้นะครับ เป็นวัน พฤหัสนะครับ มีตัวเลข unemployment claim ออกมา ซึ่ง unemployment claim เนี่ยก็ยังคงดีกว่าคาดนะครับตัวเลขนี้ ตัวเลขนี้นะครับ unemployment claim เนี่ยเป็นตัวเลขที่ช่วยดันช่วยค้ำให้ dollar index อ่ะมันไม่ปรับลงเยอะนะครับ ก็ให้โฟกัสกันไว้ด้วยนะครับ ในตลาดในช่วงนี้ เอ่อเท่าที่สังเกตเนี่ยตอนนี้ ตลาดเคลื่อนไหวตามสภาพของสหรัฐอเมริกานะก็คือเรื่องประเด็นการปรับลดอัตราดอกเบี้ยที่มีน้ำหนักมากขึ้นอยู่เรื่อยๆนะครับจะเห็นว่าตลาดเนี่ยเริ่มโฟกัสนะครับ ถ้าตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาเริ่มไม่ดีมาเมื่อไหร่เนี่ยก็เราจะเห็นว่ามีกระแสข่าวว่าจะเกิด recession เกิดอะไรต่างๆขึ้นมาในตลาดนะ แต่ว่ามันก็ยังไม่ได้เกิดอะไรมากขึ้นอีกอย่าง ตัว ดัชนีตลาดหุ้นของสหรัฐอเมริกาก็ยังคงปรับตัวเพิ่มขึ้นอยู่เรื่อยๆนะ ก็เหมือนที่เราได้ forecast กันไว้ในสัปดาห์ที่แล้วเนาะ อันนี้ครับ พันธบัตรก็มีการดีดขึ้นแล้วก็เลี้ยงตัวนะครับ อ่ะทีนี้เดี๋ยวครับเดี๋ยว เอ่ออันนี้ part แรกเนี่ยเราจะมาคุยกันเรื่องข่าวกับประเด็นต่างๆใน ที่เกิดขึ้นในสัปดาห์ที่แล้วเนาะเดี๋ยว part สองเราไปดูกราฟดูอะไรอีกทีนะครับ ส่วนเรื่องสงครามเนี่ยเราจะเห็นว่าเรา เก็งกันแล้วก็รอดูนะครับการตอบโต้ของ ทางกลุ่มฮามาสแล้วก็ เอ่ออิหร่านนะครับ แต่ว่ายังเงียบอยู่นะครับ ก็มีข่าวว่าทาง นอกนี้นอกจากนั้นก็มีข่าวทางทางยูเครนนะครับยูเครนก็มีการตอบโต้นะครับ ยึดพื้นที่คืนได้จากรัสเซียได้ด้วยนะครับก็ทำให้กระแสสงครามเนี่ยมันจะดูแบบ เบาลงไปเยอะมากนะครับเท่าที่ผมสังเกตนะฮะ แล้วก็สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมีข่าวก็คือตัวอสังหาของประเทศจีนเนี่ยล้นล้นตลาดมากนะ unit ที่เขาสร้างมากับจำนวนประชากรเขาเนี่ย unit มันล้นเกินประชากรที่มีด้วยนะครับ ก็เห็นว่าตัวภาคเศรษฐกิจในประเทศของจีนนะก็ไม่ค่อยดีนะครับจะเห็นว่าตัว ฝั่งของรัสเซียเนี่ยที่ประเทศที่อยู่ฝั่งทางฝั่งรัสเซียเนี่ยตัวสภาพเศรษฐกิจภายในก็ไม่ค่อยจะสู้ดีนักนะครับตอนนี้เขาบีบกันอยู่นะครับ ข่าวใน กระแสตอนนี้ก็คือตัวรถรถยนต์ อี วี ของจีนเนี่ยตอนนี้จีนก็ถูกเอ่อทาง ยุโรปเนี่ยขึ้นภาษีนะฮะ ก็ตอนนี้ก็เล่นสงครามการค้ากันไปนะครับแล้วก็สลับกับสงคราม ทางด้าน ยุทธศาสตร์จริงๆนะฮะเรารอดูกันต่อไปนะครับ ส่วนเรื่องอื่นๆตอนนี้ยังไม่มีอะไรอัปเดตมากสัปดาห์ที่แล้วเหมือนตลาดนะครับน่าจะเล่นแล้วก็โฟกัสกันเรื่องอัตรา เอ่อเงินเฟ้อนะครับซึ่งก็ปรับตัวลดลงนิดนึงผมมองว่าถ้ามันต่ำกว่า สามจุดศูนย์ ได้เนี่ยเป็น positive มันเป็นการดีกับการปรับลดอัตราดอกเบี้ยในระยะยาวนะครับเฟดน่าจะกล้าปรับลดมากขึ้นนะครับเพราะก่อนหน้านี้ มันทำท่าจะลดและเพิ่มนะครับไม่ยอมต่ำกว่า นะครับ สามเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ต่ำกว่า สามเปอร์เซ็นต์ ได้และอย่างแนวโน้มราคาน้ำมันเนี่ยราคาน้ำมันตอนนี้มันยังไม่พีคขึ้นมานะครับ ก็ยังอยู่ที่เจ็ดสิบกว่าอยู่ก็เท่าๆกับปีที่แล้วช่วงเวลานี้แหละนะครับมันยังไม่ปรับมันยังไม่มีแนวโน้มปรับตัวขึ้นแล้วก็ล่าสุดก็คือสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยราคาน้ำมันก็ย่อตัวลงมาต่อด้วยดูเราเราดูก่อนว่าราคาน้ำมันเนี่ยจะย่อลงต่ำกว่าเจ็ดสิบสองหรือเปล่าถ้าต่ำกว่าต่ำกว่าเจ็ดสิบสองเนี่ยน่าจะ ส่งผลเรื่องเงินเฟ้อมากขึ้นนะครับอเมริกาน่าจะโชคดีเรื่องเงินเฟ้อลดลงได้เช่นเดียวกัน อ่ะทีนี้เมื่อวันศุกร์ที่แล้วมีประเด็นสำคัญคือราคาทองคำปรับตัวขึ้นมานะยืนเหนือ สองพันห้าร้อย ได้นะครับก็ ตอนนี้ก่อนหน้านี้ราคาทองคำเนี่ย มีประเด็นจากเรื่อง สงครามนะครับแล้วก็มีประเด็นจาก การที่ประเทศอเมริกาเนี่ยจะปรับลด อัตราดอกเบี้ยเนี่ยราคาทองคำก็เตรียมจะทำตัวปรับตัวขึ้นอยู่แล้วนะครับตอนนี้ก็ ขึ้นไปเรียบร้อยแล้วยืนเหนือ สองพันห้าร้อย นะครับก็มีแนวโน้มที่จะปรับตัวขึ้นต่อเดี๋ยวเราไปดูตอนหลังภาคเทคนิคในถมของกลางไฟโบขึ้นมาให้ดูตอนหลังดีกว่านะครับว่าอาจจะไปต่อได้ถึงตรงไหนแล้วก็โซนราคาอยู่ตรงไหนบ้างเนาะ อ่าวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้นอกนั้นยังไม่มีอะไรใหม่นะครับสำหรับ เอ่อประเด็นสัปดาห์ที่แล้วเนาะส่วนสัปดาห์หน้านะครับ ผมมองว่าสัปดาห์หน้าน่าจะเป็นการพักในช่วงต้นสัปดาห์นะเพราะว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยช่วง ต้นสัปดาห์เนี่ยตัวเลขไม่ค่อยมีอะไรมากมีการประกาศตัวเลขเงินเฟ้อของแคนาดาเท่านั้นนะครับแล้วก็วันพุธตัวเลขสำคัญไม่ค่อยมีอะไรน่าจะไปเราจะไปโฟกัสกันอีกทีนะน่าจะเป็นวันพฤหัสกับวันศุกร์นะครับมีการประชุมที่แจ็คสัน Jackson Hole Symposium นะครับการประชุมนี้เนี่ยจะเป็นการประชุมที่รวมผู้นำแต่ละประเทศมานะครับก็ จากที่จำได้เนี่ยพาเวลชอบออกมาให้ความเห็นในงานนี้นะครับ เราก็รอติดตามดูการให้ความเห็นในการประชุมนี้แล้วกันนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีการให้ความเห็นในช่วง เก้าโมงนะครับวันศุกร์รอดู สอง ช่วงเวลานะครับว่าพาเวลจะให้ความเห็นเรื่องการปรับลดอัตราดอกเบี้ยไงครับ อย่างปีก่อนๆเนี่ยนะ พาเวลออกมาบอกว่าจะ ปรับลดปรับอัตราดอกเบี้ยเนี่ยอย่าง soft landing นะครับเพราะก็ทำได้จริงๆนะก็คือตลาดหุ้นไม่พังด้วย อีกอย่าง ประเด็นที่น่าสนใจอย่างนะ ปีนี้นะครับ มันมีการเลือกตั้งของสหรัฐอเมริกานะ แล้วสิ่งที่ผมมองไว้ก็คือทางอเมริกาเขาไม่ทำให้ตลาดหุ้นมันพังนะครับ เนี่ยสังเกตนะครับไหมครับ ตลาดหุ้นอเมริกามันยังวิ่งอยู่โซนบนหมดเลยนะฮะ ส่วนราคาพันธบัตรเนี่ยก็ยังวิ่งอยู่ในกรอบสามเหลี่ยมนะครับ ก็ปรับตัวขึ้นมา peak ได้และ sideway อยู่นะ ก็ดูก่อนว่ามันจะยืนไหวหรือเปล่า ถ้ายืนไหวก็อาจจะ peak ขึ้นไปต่อได้ แต่ถ้าไม่ไหวก็มีโอกาสปรับตัวลงเช่นเดียวกันนะครับ พลิกความคาดหมายกับที่เรามองไว้นิดนึงเนาะเนี่ยผมว่าว่า peak ไปถึงเท่านี้นะครับ ส่วน เรื่องอื่นๆเนี่ยเรายังไม่เห็นอะไรมากอันนี้คือสิ่งที่เรา mark up ไว้นะสัปดาห์ที่แล้วนะครับเนี่ยมาเราว่ามองว่าน่าจะขึ้นมาตรงนี้ได้ก็ขึ้นมาใกล้เคียงนะครับ แต่ว่ามันช้าหน่อยแค่นั้นเอง นอกนั้นวันนี้สัปดาห์นี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับสัปดาห์หน้าก็รอดูการให้ความเห็นของพาเวลแล้วกัน แล้วก็อย่าลืมดูนะครับ ตัวเลข พี เอ็ม ไอ ของสหรัฐอเมริกานะครับเดี๋ยวเปิดให้ดู สัปดาห์หน้าเป็นสัปดาห์แห่งการประกาศ พี เอ็ม ไอ นะ วันพฤหัสนะครับ ก็ประกาศทั้งยูโรโซน แล้วก็อังกฤษ แล้วก็อเมริกาครับ ประเทศหลักๆ คิดว่าน่าจะเกิน ห้าสิบ กันนะ ส่วนใหญ่ตอนนี้ตัว พี เอ็ม ไอ ออกมาเกิน ห้าสิบ กันหมดแล้วนะครับ อย่างช่วงก่อนหน้านี้ช่วงโควิดเนี่ย พี เอ็ม ไอ มันปรับตัวลงต่ำกว่า ห้าสิบ กันหมดเลยนะครับ เดี๋ยวรอดูกันมีแต่ของทางยูโรโซนที่ตัวเลขมันยัง แกว่งๆไม่ค่อยดีมากนะ แต่ว่าโดยส่วนส่วนใหญ่ภาพรวมเราก็ออกมาดีนั้น พี เอ็ม ไอ อาจจะไม่ได้ส่งผลอะไรมากกับตลาดมากนักนะครับ อ่าสัปดาห์นี้ก็ถ้าสรุปข่าวกับประเด็นสำคัญของสัปดาห์หน้าก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวไปพบกับใน session เทคนิคต่อเป่าต่อไปได้แล้วครับ